มาค่ะแซ่บๆวันนี้กินข้าวกับลูกกับเต้านะคะ
เอาข้าวไหม
ด้านนู้นก็เตรียมตัว มาแล้วปวินมานั่งข้างยายลูก
วินดูซิ
ชาติก็อร่อยอยู่
อุ๊บอุ้ย
น่าน่าน่า
อุ้ยกินไปครึ่ง
มาปวินมานั่งกับยายทางนี้
ครึ่งแล้วนะ
มา อืม มามาอืม
อยู่บ้านพี่เบียร์
อืมไปบ้านเบื่อเหรออืม อร่อยเนี่ย อืม
ป้อนดิแม่
อืม
เอาปะ
ไส้กรอกอีสานรสชาติได้นะคะอืม
อิ่มแล้วมั้ง
ห่อเป็นก้อนมันยากห่อยาวๆงั้นน่ะ
อิ่มแล้วมั้ง
อืม
อืม
แกะสติกเกอร์
อร่อย
โอ
ให้
ได้อยู่
เคไหม
หน่อยมา
อืม
อืมทำครั้งแรกอะในชีวิต
แกะสติกเกอร์ให้หน่อยอยากใส่ตรงไอ้นี้อ่ะ
แม่ต้อง หมักให้มันเปรี้ยวอีก
มันก็โอเคนะผมว่า
อืม
เปรี้ยวกว่านี้มันจะไม่อร่อย
ขอสติกเกอร์นี้ใส่หน่อย
อืม
วิน
ยายกินก่อน
วินครับกินข้าวไหม
อือหือ
ไม่
ไม่ก็ไปเล่นตรงนู้นเปิดทีวีดูไป
ไม่
อะไร
มากินยำตำตำมาม่าเนาะ
อันนี้มาม่าไลฟ์อยู่
ตำมาม่านะคะ
ห้าหก แปด
อุ้ยแม่ดูกินเยอะแล้วนะพอยัง
อืม
แล้ว
ได้กี่ช้อนละ
โอ้โหหลายช้อนเลยเนี่ยหลายมากเกินสิบแล้ว
สิบช้อน กินดีนะเนี่ย
เดี๋ยวหิวเดี๋ยวก็เรียกเองนะ
เนี่ยดูด
เก่งนะลูกอืม อืมก็
ทีนี้แหละ
น้องนายกินข้าวครั้งแรก
ต้องซื้อโต๊ะมาไว้ให้ยายตรงนี้
อืมหือสู่เลี้ยงกันเอาเถอะ
อืมโอเค
อืมกินข้าวกับยายแล้วเหรอลูกขึ้นโต๊ะแล้วเหรอ
แต่นางกินนมไปตอนสิบโมงไง น่าจะหิวแล้วแหละ ก็น่าจะเวลานี้อะป้อนข้าวนะ กินตอนเที่ยง
ขอข้าวแม่หน่อย อ๋อเขาแค่ก้อนหนึ่ง แซ่บๆเลย
กล้วยใครเนี่ยแม่ว่าไปแล้ว ใช่กินกล้วยแล้วมา
อ่าฝรั่งน้อยกินกล้วยไม่หมดแม่บังคับให้ฝรั่งน้อยกินกล้วยเมื่อเช้าเนี่ย
ก็ดูกัด
กัดแบบ
กัดแบบเหมือนหนูแท้มักซิมกัดกล้วย
อร่อยไหมลูก
มองหน้าพ่อ อืม
แกะให้หน่อยอยากใส่สติกเกอร์
อืมอย่าเพิ่งให้ยายกินก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง
ตัดให้หน่อย
อือหือ
วินรอครับ นายกินข้าวอยู่
อย่าเพิ่งยุ่งลูก
ไม่ก็แค่แกะให้นางหน่อยจะได้ไปยุ่งวุ่นวายตรงนี้
อืม อืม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 
อ่ะอ่ะ อะไรไม่ดั่งใจหรืออิ่มหรือว่าจะเอาอีก
เจ้าอีกเจ้าอีก เจ้าอีก
เอาน้ำมาไหม
ไป
เอาน้ำ เอาน้ำเปรี้ยวเกิน ไม่เอารสชาติเยอะ
กินข้าวกับน้องนายนะวันนี้
เนี่ยถ้าน่ะ ถ้าน้ำมาดูดดีอยู่
น้องนายกินข้าววันแรก
หรือไม่ได้ดั่งใจ หรือเร็วไม่พอ เร็วไม่พอจ้า
อืม กินเยอะมากนะสังเกตเลยนะ
พลอย เร็วไม่พอจ้าหงุดหงิด ป้อนไม่ได้ดั่งใจค่ะ
อื ม
นั่นแหละเราค่อยๆป้อนแล้วให้นมกินด้วยนะ
ก็มื้อเดียวให้มื้อเดียวไงวันละมื้อ ก่อน อ๋อเหรอ ตอนนี้กินไปครึ่งนึงแล้วน่ะ
ไปแล้วพี่น้องค่ะ บ๊ายบายน้องนายบ๊ายบาย
นางซ้อมนางซ้อมมาก่อนหน้านั้นแล้วไง